สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในโครงการสอนคลายปวดนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะเป็นเคสคนไข้อะค่ะที่มีอาการปวดหลัง 10 ปีใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ก็ PT กิ๊กมาอย่างนี้ค่ะ PT กิ๊กก็จะเป็นคนดูแลเคสนี้นะคะ เป็นเคสที่มีปวดหลัง 10 ปีใช่ไหมคะ แล้วก็ปวดข้อพับ
ใช่ค่ะ
10 ปีนะคะ
2 ปีค่ะ
ปวดข้อพับ 2 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราจะ เช็คสัญญาณกันก่อนนะ ชัดเจนกด 1 ไม่ชัดเจนกด 0 นะคะ เดี๋ยวเราขอเช็ค เสียงด้วยนะคะว่าเป็นยังไงเนาะชัดเจนไหมคะ เริ่มเข้ามากันแล้วนะ ขอเช็คเสียงนิดนึง โอเค อ่ะกุ๊กกิ๊กลองพูดเคสให้ฟังนิดนึงที่กิ๊กตรวจ ว่าเคสเนี้ยค่ะเขามีการทั้งปวดหลังนะคะ กับปวดข้อพับเนี่ยอาการมันเชื่อมโยงกันไหมแล้วเป็นเคสที่แบบว่า เป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทหรือเปล่าเพราะว่าหลาย ๆ คนเวลามีอาการปวดหลังร้าวลงขาสองข้างอะค่ะ ส่วนใหญ่จะคิดว่าเป็นอาการหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทอ่ะสรุปเคสให้นิดนึงนะคะ
ค่ะจากเคสนี้นะคะเคสอาการหลักของเขาก็คือเวลายืนประมาณ5นาทีจะมีอาการปวดที่ช่วงเอวนะคะลงมาที่ขาทั้งสองข้างค่ะโดยเฉพาะข้างขวาจะมีอาการปวดที่ข้อพับด้วยนะคะก็จากที่ตรวจร่างกายดู ที่เช็คดูตอนนี้คือน่าจะเป็นจากภาวะของตัวข้อต่อที่อยู่ช่วงกระดูกสันหลังนะคะมันมีการบาดเจ็บอยู่ค่ะเพราะว่าจากที่เวลาที่ก้มหรือว่าเวลาที่แอนอาการจะไม่ได้มีไปกระตุ้นอะไรที่ลงมาสะโพกหรือว่าที่ช่วงขานะคะแต่ว่าอาการเวลาที่เอียงตัวหรือว่าเอียงตัวแล้วก็มีการแอนมาด้านหลังอันนี้ค่ะของคนไข้จะมีอาการปวดลงมาที่แถวช่วงสะโพกด้วยนะคะซึ่งก็เป็นภาวะหนึ่งที่บ่งบอกถึงภาวะของข้อต่อกระดูกสันหลังมันมีการบาดเจ็บอยู่ค่ะแล้วก็ในส่วนของข้อพับเข่าค่ะจากที่กดบริเวณของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะก็จะมีอาการเจ็บค่ะที่ช่วงใกล้ๆข้อพับเข่าซึ่งมันก็เป็นจาก ตัว เส้นเอ็นของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือว่าแฮมสตริงนะคะ
โอเคอ่ะทีนี้นะคนไข้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ไปพบคนไข้กันนะคะ ว่าเคสที่มีอาการปวดหลัง 10 ปี แล้วก็ข้อพับ 2 ปีนะคะ วิธีการถ้าเกิดใครมีอาการปวดหลังเรื้อรังนานเป็น 10 ปีแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวิธีการที่เราจะสามารถเอาไปเช็ค ตัวเองเบื้องต้นที่บ้านเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะคะ โอเค ตอนนี้ตากล้องเราพร้อมแล้วใช่ไหมคะ มา อ่ะเดี๋ยวเชิญ PT กิ๊กอยู่ฟากนี้นะคะ เคสนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ของคนไข้ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
50ค่ะ
50 ปัจจุบันทำอาชีพลักษณะการทำอาชีพทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เกี่ยวกับการขับรถรับจ้างอะ
ก็คืออยู่ในท่านั่งค่อนข้างนานเนาะทีนี้อาการที่เป็นก็คือมีอาการปวดหลังมา10
ใช่
ปี
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็ปวดข้อพับนี่ปวดมา2 ปีใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ทาง PT กิ๊กนะคะ แนะนำวิธีการตรวจประเมินเบื้องต้นให้นิดนึงนะคะว่า เราจะเช็คอะไรแล้วก็ดูความเชื่อมโยงระหว่างปวดหลังเนี่ยและล้าวลงไปที่สะโพกที่ขาเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวลำดับแรกจะมาเช็คความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อโดยรวมนะคะที่ช่วงหลังแล้วก็ที่สะโพกรวมถึงขานะคะ ค่ะเดี๋ยวให้คนไข้ค่อยๆชันเข่าขึ้นทั้งสองข้างนะคะ
ท่านี้เช็คอะไรนะคะ
อันนี้จะเช็คความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อหลังแล้วก็ที่สะโพกนะคะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้คนไข้ค่อยๆกดเข่าชิดตัวขึ้นช้าๆเท่าที่ไหวนะคะ โอเคใช้มือสองข้างช่วยกดเข่าได้เลยค่ะ
ค่อนข้างตึงนะคะ
โอเคจากตอนนี้นะคะคือช่วงเข่ากับที่อกมันค่อนข้างที่จะห่างกันนะคะแสดงว่ากล้ามเนื้อช่วงหลังกับสะโพกมันมีความตึงตัวอยู่นะคะ โอเค แล้วค่อยๆผ่อนขาลงนะคะกลับมาท่าชันเข่าสองข้างค่ะ ต่อไปจะเช็คความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อสะโพกนะคะถ้าเราจะเช็คข้างขวาให้เอาขาข้างขวาพาดขาซ้ายไว้เลยค่ะ ขาพาดไว้นะคะ ค่ะแล้วเอามือข้างขวาสอดไว้ด้านล่างนะคะ เขี่ยมือข้างซ้ายจับมาที่ข้อพับเข่าค่ะ
ข้างนี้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 มือประสานกันใต้ข้อพับตรงนี้นะคะ
ข้างซ้ายนะคะ
มา มือกอดกัน
ไม่ค่อยถึงแล้ว
มือถึงกันไหม
ไม่ถึงค่ะ
ตึงเหรอ ยกช่วยกันยกได้ไหมโอเคประสานกันจับปึ๊บ
อันนี้จะถึงแล้ว
ไป
ค่ะค่อยๆกดเข่ามาชิดตัวให้ได้มากที่สุดนะคะ
ตึงไหมฮะ ตึงมากเนาะอันนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าสะโพกตึงมากนะคะทางบ้านลองเช็คดูนะว่าความตึงตัวของกล้ามเนื้อสะโพกเป็นยังไงนะคะ
ค่ะอันนี้มีเจ็บตรงไหนไหมคะ
เจ็บช่วงเนี้ยค่ะ
ตรงต้นขาด้านในนะคะ โอเคลองค่อยๆ
ช่วงขาหนีบ
ขานี้โอเคค่ะ ลองสลับข้างให้หน่อยนะคะเดี๋ยวเช็คความตึงตัวของสะโพกข้างซ้ายค่ะ โอเคเหมือนเดิมเลยค่ะกดเข่าชิดตัวมากดข้างขวาแล้วค่ะ
เข่าข้างนี้กอดข้างนี้กอดข้างนี้
กดข้างขวาค่ะ
โอเคเราจะเช็คข้างนี้เราจะกอดข้างนั้นนะทางบ้านให้ลองเช็คกล้ามเนื้อสะโพกดูนะคะ โอ้อย่างข้างนี้ตึงมากเลยนะ
ตึงเหมือนกันเลยค่ะสะโพก
ข้างนี้ตึงมากๆเลยนะคะ
มีเจ็บด้วยนะคะ
โอเคอ่ะค่อยๆวางลงนะคะค่อยๆวางลง อันนี้เป็นเคสคนไข้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่อยๆเหยียดขาได้เลยค่ะ
ถ้าเกิดใครบริหารตามไลน์ยืดเหยียดจะเห็นว่าท่านี้เราบริหารกันง่ายมากนะแต่ถ้าเกิดเป็นเคสที่เป็นเคสคนไข้จริงๆอะค่ะจะบอกว่าท่านี้ค่อนข้างยากกับคนไข้นะคะมันจะเจ็บเนาะโอเคค่ะมาทีนี้เราจะมาตรวจเรื่องว่าเอ๊ะเคสนี้มีภาวะหมอนรองกระดูกเนี่ยเคลื่อนไปทับเส้นประสาทหรือเปล่านะคะโอเคค่ะ
โอเคค่ะ test นี้จะชื่อว่า SLR test นะคะ อันนี้ให้คนไข้ปล่อยขาสบายๆ ไม่ต้องช่วยยกเลยนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวค่อยๆยกขาขึ้นทีละข้างนะคะ ถ้าช่วงระหว่างที่ยกมีอาการอะไรปวดขึ้นมาก็บอกได้เลยนะคะ
แต่นี้คนไข้ต้องไม่ออกแรงเลยเนาะ
ใช่ต้องปล่อยสบายๆเลยนะคะ
ถ้าเจ็บแล้วร้องเลยนะ ไม่ต้องออกแรงที่ขานะคะ
ตอนนี้มีอาการอะไรไหมคะ
ตึงด้านหลังข้อพับอะค่ะ
มีเจ็บไหมคะ
มันจะเจ็บนิดๆนะคะ
เจ็บที่ข้อพับนะคะ
ใช่
โอเค ที่หลังมีอาการอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะมันจะเป็นทาง
ข้อพับมากกว่า
ข้อพับกับน่อง
โอเค
นี้ก็รู้สึกถึงแรงต้านแล้วค่ะที่ต้นขาด้านหลัง
ก็คือกล้ามเนื
กล้ามเนื้อตึง
้อต้นขาด้านหลังค่อนข้างตึงตัวนะคะกล้ามเนื้อแฮมสตริงค่อนข้างตึงตัวนะคะเคสนี้เนาะ โอเคก็คือไม่มีอาการที่หลังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทแบบชัดเจนมากๆเราจะยกขาได้
ไม่มีอาการที่หลัง
ในพีทีกิ๊กลองโชว์ให้ดูว่ายกขาได้แค่นิดเดียวเนี่ยองศาเท่านี้ก็จะเจ็บละ
ปล่อยขานะคะ
ถ้าเกิดคนที่เป็นหมอนรองกระดูกนะคะ จริงๆประมาณแค่นี้ก็จะเจ็บละนะคะก็จะเจ็บแล้วแสดงว่าการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกช่วงหลังล่างอ่ะค่อนข้างชัดเจนนะคะอันนี้เป็น test จะเรียกว่า SLR test นะคะเนาะอาการหลักๆของคนไข้เป็นข้างซ้ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคแต่พอเรายกข้างซ้ายแล้วก็ ไม่ได้กระตุ้นอาการของภาวะหมอนรองกระดูกนะคะเคสนี้นะคะทีนี้ของเคสเนี้ยค่ะ ที่เขามีอาการปวดข้อพับของจากที่ PT กิ๊กตรวจแล้วเนี่ยเป็นมาจากที่ local area คือตำแหน่งนั้นๆหรือว่าเป็นมาจากหลัง
เป็นมาจากที่ต้นขาด้านหลังเองค่ะ ซึ่งเป็นตำแหน่งของเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะคะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตคนไข้นอนคว่ำนิดนึงนะคะเคสเนี้ยค่ะ
ขอเอาหมอนออกนะ
มีอาการปวดหลังนะคะแล้วก็จากที่ซักประวัติก็คือ มีอาการร้าวลงขาเวลายืนด้วยนะคะ
มือประสานกันไว้ค่ะ ฟุบหน้าลงนะคะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอาการปวดตรงไหนสมมติอย่างเคสเนี้ยค่ะอ่ะ พิมพ์ซูมเข้ามาใกล้ๆนิดนึงเนาะ เราให้เราอ่ะกดตรงตำแหน่งที่เรามีอาการปวดนะคะ เอามาแบบ top view เลยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดเรามีอาการปวดร้าวตรงนี้ให้กดตรงนี้
ถ้ามีปวดบอกนะคะ
อันนี้เจ็บไหมคะ เจ็บนะคะโอเค เจ็บนะคะโอเคก็อย่างเคสเนี้ยค่ะ อาการที่เขาเป็นนะคะสมมติว่าใครก็ตามที่มีอาการปวดหลังร้าวลงมาที่ขาค่ะ ให้เรากดตรงตำแหน่งนะคะที่เรามีอาการเจ็บดูนะคะอย่างเคสเนี้ยกดตรงตำแหน่งเนี้ยแล้วมีอาการเจ็บนะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นชุดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะ ที่ทำให้คนไข้มีอาการเจ็บนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นอาการที่มาจากหลังนะคะ เวลาเรากดตรงตำแหน่งที่แสดงอาการอ่ะเราต้องไม่เจ็บนะคะเพราะฉะนั้นเคสเนี้ยจากที่ PT กิ๊กตรวจอ่ะก็คือว่าเขามีความบาดเจ็บที่ตรงเส้นเอ็นของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังด้วยนะคะแล้วก็การบาดเจ็บที่ข้อต่อตรงกระดูกสันหลังส่วนล่างด้วยนะคะและมีการตึงตัวของกล้ามเนื้อสะโพกและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังค่อนข้างเยอะนะคะโอเคเดี๋ยวให้ PT กิ๊กตรวจ แสดงวิธีการตรวจประเมินเรื่อง facet joint ในท่ายืนนะคะโอเคทางบ้านนะคะ เวลาเราปวดตรงไหนนะแล้วมันล้าวไปที่อื่นจริงๆถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไปตรวจเองที่บ้าน ทำท่ายืนเนี่ยไหมเช็คตัวเองก็เห็นแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะโอเคค่ะอย่าขออนุญาตคนไข้ลุกขึ้นยืนให้นิดนึงนะคะ
เดี๋ยวคนไข้เปลี่ยนเป็นท่ายืนนะคะ ค่อยๆดันตัวลุกขึ้นค่ะยืนข้างเตียงด้านนู้นเลยค่ะ
ทีนี้นะคะจะเป็นวิธีการเช็ค ด้วยตัวเองเบื้องต้นนะคะเราเช็คค่ะเราจะทำลักษณะการก้มหลังและแอนหลังนะคะช้าๆนะคะขออนุญาตอีกรอบนึงนะคะค่อยๆก้มลงไปแตะปลายเท้านะคะ
ทำใหม่เลยนะ
เอาใหม่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทางบ้านค่อยๆทำตามนะคะใครที่ดูคลิปนะคะเราจะให้ค่อยๆก้มลงค่ะค่อยๆก้มลงนะคะแบบนี้นะคะ
เขาอย่าตรงด้วยนะคะ
แล้วก็ดู ตอนนี้มีอาการอะไรไหมคะ
มีอาการปวดตั้งแต่น่องขึ้นมาถึงเนี่ยค่ะ
เป็นการลักษณะปวดๆตึงๆ นะคะโอเคค่อยๆกลับขึ้นมาค่ะที่หลังเราจะรู้สึกแค่ตึงๆถูกไหมคะ
ใช่
โอเคเพราะว่าเคสนี้เวลาเราตรวจในท่านอนตะกี้อย่าเพิ่งแอนนะเราจะหลังล่างค่อนข้างตึงเนาะแล้วก็เรามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังตรงนี้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นการเวลาไปนักกายภาพบำบัดตรวจอ่ะเขาจะตรวจทั้งโครงสร้างที่หลังกับโครงสร้างที่มี refer pain ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่าของคนไข้อ่ะมันไม่ค่อยเกี่ยวนะคะเดี๋ยวเรา เช็คในส่วนของการแอนหลังเพื่อเช็คข้อต่อกระดูกสันหลังนะคะ
เดี๋ยวค่อยๆแอนตัวมาด้านหลังนะคะ
เอาเท่าที่ไหวนะถ้าเกิดเจ็บหยุดเลยนะเจ็บไหม
ถ้ามีตึงหรือเจ็บบอกนะคะ
อันนี้ตึง
อันนี้ก็ตึงๆกลางหลังแล้วนะคะ
ค่ะตึงแล้วมันมาตึง
ตึงข้างหน้าด้วย
โอเคอ่ะกลับขึ้นมาค่ะ ตะกี้ปวดหลังคือปวดเฉพาะที่เนาะปวดเฉพาะที่นะคะก็คือเคสเนี้ยจะมีภาวะข้อต่อกระดูกสันหลังอะค่ะทางด้านหลังเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเอาโมเดลกัน ที่เราเรียกว่า facet joint อะค่ะเวลาเราแอนหลังนะคะเราจะเช็คข้อต่อ กระดูกตรงนี้นะคะพอเราแอนหลังเนี่ย เขาจะรู้สึกเจ็บแต่เป็นการอาการเจ็บที่เป็นอาการเฉพาะที่นะคะแล้วก็คนไข้จะมีการตึงข้างหน้าตรงนี้ก็คือกล้ามเนื้อที่ในกลุ่มของกล้ามเนื้องอสะโพกชั้นลึกคนที่อยู่ในท่านั่งนานๆน่ะจะตึงพอเราแอนหลังไอ้เนี่ยมันถูกยืดมันก็เลยตึงเข้าไปลึกๆข้างในใช่ไหมคะมันลึกข้างในเนาะโอเคค่ะแล้วก็เราจะมีเอียงด้านอ่ะมากล้องขยับมา ให้เห็นข้างหน้านะ
ค่ะเดี๋ยวให้คนไข้ค่อยๆเอียงตัวไปด้านขวานะคะ ถ้ามีอาการปวดตรงไหนบอกได้เลยนะคะ อันนี้มีอาการอะไรไหมคะ
มีค่ะตึงข้างนี้แล้วก็เจ็บตรงช่วงเนี้ยค่ะ ช่วงสะโพก
อ๋อ โอเคค่ะซึ่งก็เป็นตำแหน่งของข้อต่อของกระดูกสันหลังนะคะเขาจะมีอาการปวดช่วงหลังเยื้องมาทางด้านขวานะคะ
ตึง ค่ะแล้วก็ตึงช่วง
ตึง
ด้านนี้
ตึงสะโพกด้วย
ข้างหน้า ตรงขาหนีบข้างหน้าเนาะโอเค
โอเคค่ะกลับมาท่าตรงนะคะ
ตึงมาถึงหน้าท้องเลย
ใช่ใช่เพราะมันเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกข้างใน
ค่ะแล้วก็ เดี๋ยวให้เอียงมาด้านซ้ายนะคะ
ทางบ้านค่อยๆเช็คนะคะเวลามีอาการเนาะ
อันนี้เจ็บ
อันนี้มีตึงเจ็บด้านข้างลำตัว
ด้านข้างค่ะ เอวค่ะ ค่ะ
ด้านข้างลำตัวเนาะ
ถึงขาค่ะ
ถึงประมาณนี้
ที่
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะที่หลังมีอาการอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะเป็นด้านข้าง
โอเคแล้วค่อยๆแอนตัวมาด้านหลังเพิ่มนะคะ
เป็นด้านข้าง เจ็บ
เจ็บช่วงนี้ค่ะ
โอเค
อ๋อ ทางซ้ายมีอาการอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีเนาะ
นี่กลับมาท่ายืนตรงค่ะ
โอเคค่ะ ของคนไข้อ่ะมันมีการตึงรั้งของการเชื่อมโยงของกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะอยู่เนาะพอเราเอียงข้างนี้ใช่ป่ะเราก็จะตึงๆตรงนี้มันตึงมากเลย เนาะแล้วก็มีภาวะอาการที่ลักษณะแบบข้อต่อของกระดูกสันหลังตรงนี้มันมีอาการด้วยนะคะคือเราเป็นทั้งข้อต่อกระดูกอันที่หนึ่งเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงของกล้ามเนื้อนะคะอันที่สองซึ่งมันมีทางด้านข้างด้านหลังสะโพกหลังล่างกล้ามเนื้องอสะโพกข้างในลึกๆทั้งหมดมันรวมกันอ่ะมันก็จะมาแสดงอาการปวดที่เป็น ส่วนกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังสองอันเนี้ยเราเคยไปประสบอุบัติเหตุหรือทำอะไรจนมันมีอาการบาดเจ็บตรงข้อพับตรงนี้ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
อยู่ดีๆมันก็เป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเป็นมา2 ปีละ
ค่ะ
นะคะ อันเนี้ยถ้าเกิดเราไม่เคยแบบ อุบัติเหตุหรืออะไรก็ตามอันเนี้ยมันจะเกิดจากการใช้งานที่เป็น overuse ละ เพราะว่าเราอยู่ในท่าที่เราต้องนั่งขับรถ ใช่ไหมแล้วนั่งนานเราจะอยู่ในท่าที่งอเข่าซึ่งกล้ามเนื้อมัดเนี้ยมันทำหน้าที่ในการงอเข่ามันก็เลยเกร็งตึงรั้ง นะคะแต่ไม่เคยอุบัติเหตุอะไรเนาะ
ไม่เคยค่ะแต่พอดีน้ำหนักขึ้นด้วยค่ะขึ้นมา10 กว่าโล
โอเคค่ะอ่ะอันนี้นะคะเป็นวิธีการ ไปตรวจเช็คประเมินตัวเองง่ายๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในท่านอนตรวจการตึงตัวของกล้ามเนื้อหลังสะโพกและขานะคะแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเรามีแนวโน้มที่จะเป็นภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทหรือเปล่าเพราะว่าอาการปวดหลังร้าวลงขาเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเสมอไปนะคะอย่างเคสนี้ก็คือเป็นเรื่องของข้อต่อตรงบริเวณ facet joint นะคะแล้วก็การตึงรั้งของกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดเราเจ็บตรงไหนแล้วมันมีอาการปวดร้าวค่ะให้กดตรงตำแหน่งกล้ามเนื้อมัดนั้นๆที่มีอาการเจ็บถ้าเกิดตรงตำแหน่งกล้ามเนื้อมัดนั้นมีอาการเจ็บเรากดไปมันจะเจ็บเหมือนอย่างวันนี้ที่นักกายภาพกดที่หลังเราก็เจ็บเนาะกดที่สะโพกเราก็เจ็บกดที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังก็เจ็บแสดงว่าเคสเนี้ยค่ะมีรอยโรคที่มัดกล้ามเนื้อด้วยคือการตึงตัว ตึงรั้งเกร็งที่มากเกินไปนะคะแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะเราจะ ให้คนไข้นะคะเป็นแบบให้คนทางบ้านเขาดูนิดนึงเนาะว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยเราจะต้องบริหารยังไงบ้างนะคะพรุ่งนี้ขออนุญาต1วัน นะคะโอเคค่ะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรหรือมีอาการคล้ายๆคนไข้นะคะก็ ค่อยๆตรวจเช็คอาการดูค่ะและถ้าเกิดเรามีอาการแบบนี้นะเราแนะนำให้ไปพบคุณหมอนะคะแล้วก็รีบทำการรักษาทางกายภาพบำบัดเนาะขอคำถามหนึ่ง ของคนไข้ ที่แบบปวดมา10 ปีเนี่ยที่ตอบเราเมื่อกี้แล้วคนไข้ไม่ได้ไปพบหมอเพราะอะไรนะฮะ
ไปค่ะ
เดี๋ยวนะ อ่ะ
พบหมอแล้วหมอให้กินยาค่ะ
ก็เลยไม่อยากไป
ไม่อยากไปค่ะเพราะว่า คือแบบกินยาแล้วทำให้ปวดท้องอะค่ะ
ปวดท้อง
แล้วก็ บางทีก็ยากินแล้วง่วง
มันมีผลกับการที่เราทำงาน
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะคะถ้า เพราะว่าลักษณะที่ของคนไข้เป็นอ่ะมันเกิดมาจากการใช้งานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองเพิ่มนะคะถ้าเกิดเราดูแลตัวเองเพิ่มเราก็มีการปรับเปลี่ยน
ค่ะ
เรื่อง เพิ่มความแข็งแรงหรือเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้ออาการที่เราเป็นอ่ะจะค่อยๆดีขึ้นนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้คอยติดตามกันนะคะเกี่ยวกับท่าบริหารของเคสคนไข้เคสนี้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะแล้วเราเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณคนไข้ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ